แปลงผักและสวนผลไม้ท่ามกลางวงล้อมของไร่อ้อยนับพันไร่ เป็นของคุณลุงสายฝนต้นทอง เกษตรกรบ้านคำปลาฝา ตำบลขมิ้น อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ ที่ได้เปลี่ยนวิธีการทำเกษตรแบบเชิงเดี่ยวที่ทำมาแต่ดั้งเดิม คือการปลูกอ้อยปลูกมันสำปะหลัง มาเป็นการทำไร่นาสวนผสมบนพื้นที่กว่า สามสิบ ไร่ ที่มีทั้งพืชผักสวนครัวและไม้ผล สร้างรายได้หมุนเวียนตลอดทั้งปี
ผมก่อนจะได้มาปลูกพืชสวนผสมนี่ ผมเฮ็ดอ้อยเฮ็ดมันมาก่อนครับ เฮ็ดอ้อยเฮ็ดมันนี่มันได้ใช้แรงงานหลายลงทุนหลายครับ ลงทุนหมุนเวียนตลอดก็เลย ผลกำไรก็บ่ค่อยหลายแหมตกสิ้นปีมาบ่บ่บ่ค่อยมีผลกำไรตอบแทนดี ผมก็เลยหยุดถึงร่างกายผมก็ คิดว่าร่างกายผมจะสู้บ่ไหวผมก็เลยเปลี่ยนแปลงมาปลูกเป็น อ่า ไร่สวนผสม
คุณลุงสายฝนต้นทองเล่าว่า ก่อนจะมาทำเกษตรผสมผสาน เดิมเคยทำงานที่กรุงเทพ หลังเก็บหอมรอมริบมีเงินทุนพอประมาณ ก็กลับมาทำไร่อ้อย ไร่มันสำปะหลังที่บ้านพ่อตาแม่ยายที่จังหวัดกาฬสินธุ์ตามวิถีการทำการเกษตรในพื้นที่ ในช่วงแรกๆก็พอมีรายได้มาจุนเจือครอบครัว แต่พอนานเข้าเงินทุนที่ใช้ไปก็เริ่มร่อยหรอ เพราะค่าปุ๋ย ค่ายา รวมทั้งค่าแรงที่เพิ่มสูงขึ้นทำให้ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาเป็นทุนหมุนเวียน รายได้ไม่พอกับรายจ่าย จึงได้ปรับเปลี่ยนวิธีทำการเกษตรเชิงเดี่ยวแบบเดิม มาทำไร่นาสวนผสมอย่างที่เห็นในปัจจุบัน บนพื้นที่กว่า สามสิบ ไร่ ได้มีการปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้ ทำนา ปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์ ที่เหลือเป็นพื้นที่ปลูกพืชผักสวนครัว เช่นมะเขือ ข่า กล้วย เพื่อนำไปขายตามตลาดในหมู่บ้านและในเมือง นอกจากนี้ยังมีการเลี้ยงโคพื้นเมือง เลี้ยงไก่บ้านทำให้มีรายได้หมุนเวียนตลอดปี สามารถส่งคืนเงินที่กู้ยืมมาจากสหกรณ์การเกษตรเมืองกาฬสินธุ์ได้อย่างครบถ้วน
เป็นข่าทุเรียนบักม่วง หลายแน่ก็คือบักม่วงอยู่ประมาณ สิบสี่ไร่นี่แหละครับบักม่วง ทุเรียนก็หกไร่ ก็ได้ปลูกมาเรื่อยๆดูแลได้หกปีแล้วครับทุเรียนตอนนี้ แต่ว่าผลผลิตก็บ่ทันได้เต็มที่มันเป็นภาคอีสานมันแห้งแล้งเนาะครับเนาะ มันนั่น นานานาจะเอาหน่วยเอาหยังนี่มันจะร้อนคักอากาศจะร้อนคักถึงมันเป็นดินทราย มันจะดูแลยากจักหน่อยต้องปรุงดินให้มันจักหน่อย อ่า แต่ว่า ผมก็พอได้เห็นหน่วยละปีกายก็ประมาณสักสามสิบหน่วย ปีกายครับ ผมก็เลยว่า สิลองเฮ็ดดันอีกต่อไปบ่ฮู้ว่ามันสิคุ้มทุนบ่เนาะพ่อแต่ว่าพยายามสิเฮ็ดให้ดีที่สุดล่ะ
แกมีต้นทุนเดิมอยู่แล้วคือมีความขยันแล้วก็มีที่นะครับมีที่ที่เพาะปลูกนะครับด้านการเกษตร แล้วก็เป็นคนที่ตั้งใจ นะครับแล้วก็เป็นสมาชิกที่ดีเด่นด้วยก็ทำให้ครอบครัวของนาย สายฝนต้นทองนี้เกิดความ อพออยู่พอกินนะครับ พอมีพออยู่พอกิน แล้วก็ได้ นำเงินนะครับมาชำระคืนกับทางสหกรณ์
ทุเรียนพันหมอนทอง ห้าสิบ ต้นจากทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ต้น ที่เหลือรอดมาจากความแห้งแล้งเมื่อปีที่แล้ว ปีนี้กำลังออกดอกติดผล คาดว่าจะมากกว่าปีที่แล้ว เป็นความหวังและความภาคภูมิใจของคุณลุงสายฝน เกษตรกรผู้ไม่ยอมแพ้ และเป็นตัวอย่างของเกษตรกรที่นำหลักคิด ตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ มาลงมือทำจนประสบความสำเร็จ ทีมข่าว เอ็น บี ที ที วี อีสาน รายงานจากจังหวัดกาฬสินธุ์